สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็ได้โพสต์ Facebook เมื่อ 13 พฤษภาคม 2563 ครับ บอก วันนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้อง เกษตรกรถึงความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำหน้าที่นายทะเบียนรวบรวมและจัดทำระบบคัดกรองที่ถูกต้องเพื่อเร่งช่วยเหลือเกษตรกร โดยจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงผ่านบัญชีจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 กลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรไม่เกิน 10 ล้านราย ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกับการได้ความช่วยเหลือภายใต้โครงการเราไม่ทิ้งกัน และหลักเกณฑ์อื่นๆตามที่กระทรวงการคลังกำหนดรวมวงเงินของโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาท โดยขณะนี้ ได้รับแจ้งจากนายรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในฐานะนายทะเบียนว่าขณะนี้สำนักงบประมาณได้โอนเงินงบประมาณให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรียบร้อยแล้วจำนวน 150,000 ล้านบาทโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ดำเนินการจ่ายเช็คให้ธกส.ในวันนี้แล้วในวงเล็บ 13 พฤษภาคม 63 รอบแรกจำนวน 25,000 ล้านบาทและรอบต่อไปวันที่ 20 พฤษภาคม 25,000 ล้านบาทหลังจากนั้นจะจ่ายให้กับธกส.ทุกอาทิตย์รวม 6 งวดเพื่อให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรต่อไปซึ่งธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรรอบแรกในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้ 1 ล้านรายเป็นเงิน 5,000 ล้านบาท และดำเนินการจ่ายให้เกษตรกรทุกๆวันวันละ 1 ล้านรายอย่างไรก็ตามเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.สามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝาก ธนาคารอื่นได้โดยเตรียมหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์และเลขบัญชีธนาคารอื่น เข้าที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com สวัสดีครับ